กิโลกรัมละ 2,000 กว่าบาทนะครับผม ครับพี่น้องนี่ สามตัวซ้อนกันเลย สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับเฮาอีกแล้วครับกับผมบ่าวรุดนะครับทางช่องNAPANG Channel โอ้ยบักขวเว้ยมันบ่เลี้ยวจักเที่ยอยู่ ครับผมสวัสดีครับพ่อครับ ช่องNAPANG Channel นะครับผมกับผมบ่าวรุดนะครับมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มาเก็บเงาะจักจั่นนะครับเนาะเพียงไรนั่นมาเบิ่งครับมาผมสิพามาเบิ่งครับ มื้อนี้บ่ได้มาแนะนำงานนะครับเด้อมื้อนี้สิ พามาเก็บเงาะจักจั่นนะครับหรือว่าตัวอ่อนของจักจั่นนะครับมาเบิ่งครับ แต่ที่อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับตัวมัน นี่ครับซุ่มขึ้นมาใหม่ก็มีหลายนะครับอันนี้คือมันเราคาบแล้วนะครับเนาะอันพวกมันเส้นเราคาบนี่ครับนี่มันอันนี้ว่าเอิญมันไตขึ้นมาใหม่ ไตขึ้นมาใหม่เนาะครับเนาะพวกนี้อันนี้เขาก็ไว้ใส่ถุง ไว้มันเราคาบอีกเที่ยนึงนะครับ
ใส่ถุง
ขันไว้เนี่ยมันสิตาย
แข็งๆนี่ใส่ถุงบ่
แข็งๆใส่ถุง
อ่อนๆ
อ่อนๆใส่ขวด <laughs> มันนี่ก็อยู่กับพาดอดซ่อนเฮือครับมื้อนี้
กูมาแล้วบ่ เอากูหัวกับเขาบ่
เขาก็มา <laughs> นี่ไหมนี่ไหม เนี่ยนี่
โอ้ ถ้ากูเห็นตัวนี้ตัวนึงไว้เห็นบ่กล้องเห็นบ่ เห็นบ่โอ้ยบ่แม่น <laughs> ถอดแล้ว เดี๋ยวครับ
นี่ครับโอ้หลายตัวอยู่ นี่ตัวนี้กำลังขึ้น
นี่ตัวถอดแล้วพุ่น นี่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 
นี่เนี่ย
ว้อน
ปู โปรตีนล้วนๆว่าใส่นี่ก็ได้ นี่ตัวหนึ่ง อยู่สุดท้ายมันอยู่ใต้ใบนะครับมันกล่องอาจจะไม่ค่อยเห็นมันได้นะครับผมจับออกมาสู้ให้ โอ้กำลังขึ้นกำลังหลอกขาบก็มีครับกำลังขึ้นไม่ก็มี ส่วนอะไรเรากำลังหลอกขาบนี่กำลังเหมาะครับคำนวณเวลาเอาครับมาดึกๆแน่จักหน่อย กันช่วง6 โมงทุ่มหนึ่งนี่ทุ่ม2 ทุ่มมันอาจกำลังเริ่มไต่ขึ้นนะพี่ครับโอ้ นี่ซุ่มมันกำลังออกนะครับมันสิเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ นี่ครับกำลังซุ่มหนึ่งขึ้นซุ่มหนึ่ง
นี่กำลังถอดเบิ่ง
นั่นลายอยู่ครับเพียสิพูนคางมึงพุ่นนะ
นี่กำลังถอดหัวออกแล้วเห็นเลยแล้วนี่หัวมันออกครับเดี๋ยวสิถอดให้มันเด้อถอดเป็นเบิ่งถอดเป็นเบิ่ง เพิ่นก็สิถอดออกมาเพิ่นสิงามสวยเลยครับถอด เนี่ย
โอ้
แซ่บครับคักขนาดนี้
กินดิบเลยป่ะครับเนี่ย
ได้ครับบ่อยากโซ่ครับขี้แตกหลายเที่ยแล้วครับ
แต่สุดท้ายเอาไปขัวซุกก่อนนะครับเนาะ
มันโปรตีนหลายพวกผมกินแล้วผมขี้แตกงูก็เลยบ่ค่อยอยากปานใด
โอเคครับเอาครับเดี๋ยวตอนนี้เรามา
เดี๋ยวอื่น
จะสุดทางแล้ว กำลังจะสุดทางแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ผู้ใดจะได้หลายกว่ามูนะครับ
ผลประกอบการผู้ใดสิหลายกว่าหมู่
ผลผลิตไฟจะได้หลายกว่าหมูนะครับเนาะ
กูย้อนไปกับต้นเก่ากันสัตว์
โอ้เห็นแล้วตัวหนึ่งอยู่หุ่นเหรอ นี่ครับอันนี้ของผมเนอะไก่เต็มขวดแล้วครับ โอ้ท่านหนึ่งยันบ่ได้หลายเฝ้าไปหาแล้วพุ่นเหรอ เฮ้ยเคสไปได้ไงพุ่นเหรอครับอยู่ข้างล่างกันมีครับ
โอ้อันนี้ขวดที่สองนะพี่ขวด้แรกอยู่ในกระเป๋ายังไม่ได้เอามาโชว์เนี่ย
เฮ อ๋ออยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
ขวดแรกอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวมาโชว์เดี๋ยว
เดี๋ยว
ขวดนี้ขวดที่สองแล้วเนี่ย
เราจะมาดูกันนะครับฮาชิว่าเบิงว่าไฟจะได้หน่อยได้หลายครับเดี๋ยว
อันนี้
ดูของน้องสุดเขตครับ โอ้
ขวดที่สองแล้วครับ
เอาคนที่สองแล้ว
ขวดที่สองเนี่ยเดี๋ยวขวดแรกผมให้ดูก่อนขวดแรกเดี๋ยวให้ดูขวดแรก นี่ขวดแรกมาดูขวดแรกก่อน
ไหนครับขวดแรก
ขวดแรก เฮ้ยหาย
ฮ่าว
ไปไหนหนึ่งวะ
โอ้โห
โอ้ยบินเลยเนี่ยหนีไปไหนวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยไปไหนวะเนี่ยโอ้ยตะกี้เต็มแล้วนะมันเปลี่ยนคนใหม่นะ
ผมนำอยู่ครับจะเต็มขวดแล้วผมยังนำอยู่นะครับ เรามาดูของพานออนซอนของเราครับโอ้โหก็เยอะอยู่ครับผม ได้เยอะได้เยอะ
มันแทกก็แทกกันเลยแทกกันเลย
นี่ครับโอ้แต่ของเป็นขวดไง ขวดไง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดขวดหน่อยก่อน
เต็มขวดล้นขวด
โอ้ได้หลายอยู่ได้บ่แม่นหน่อยๆเด้
กันไปชั่นได้หลายหลายอยู่
เออหลายเด้บ่แม่นหน่อยๆเด้
ขวดไง
ไม่ขวดผมขวดสองอยู่ในกระเป๋านั่นไงขวดแรกอันนี้ขวด
นี่ครับ อันนี้ของผมนะครับ
ใส่ถุงมาเด้ใส่ถุงมาเด้ ใส่ถุงมาเด้
อันนี้ของพาดออนซ่อน อันนี้ของสุรเขตครับเดี๋ยวนะ
อันนี้
โอ้ยแกะสติ๊กเกอร์ไหมแกะ
หาเลย
เดี๋ยวเอาตั้ง
สติ๊กเกอร์ไหม
หาเลยไหม
เอาได้แกะลอกสีเกลือกด้วย
ต้องรอสติ๊กเกอร์ป่ะ
หาเลยไหม
เอาละครับลอกสีเกลือกแล้วเข้าชั่นกัน อันนี้น้องสุดเขตครับ
อย่างเยอะเลย ขวดที่สองนี่ขวดที่สองนะครับขวดที่สองอย่าพูดขวดแรกยังไม่ชัวร์
นี่ครับ
คนแรกเราเก็บไว้แล้วใช่ไหม
ขวดแรกเคลียร์ไปในกระเป๋าขวดแรกเคลียร์
ประมาณนี้นะครับเนาะ การ ทำมาหากินของตัวเราคือ เงาะจักจันพวกนี้นะครับถ้าเป็นบ้านเฮานี่ กิโลกรัมละ 2,000 กว่าบาทนะครับผม ก็เป็นคลิปนึงนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเด้อครับพวกเฮาNAPANG Channel นะครับ
เน่าเน่าดิไม่ต้องทำตัว
มันสิเน่ากับว่าเน่านะมันจะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสชาติอร่อยครับ มัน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 เป็นยัง
น้องนึกว่าจั๊กจั่นที่แท้เป็นมัน
<laughs> มันดีอร่อยดีครับ
อ๋อออกมัน
ออก
กรุบๆหน่อยใช่ไหม
กรุบกรุบกรุบ กรุบ มันมันนุ่ม
นัวไหมครับนัวไหม
ๆโอ้ยนัวขาด
ผงชูรสเยอะ
เป็นค่อยนั่นแหละ